ขึ้นเหนือเศียร ต่างธูปต่างเทียนขึ้นไหว้ ลูกขอไหว้พระพุทธสุดเลิศล้ำ ลูกขอไหว้พระธรรมแสนสุดใจ ลูกขอไหว้พระสงฆ์ผู้สุขแสน ผู้สืบแทนพระพุทธศาสนาไว้ ลูกขอไหว้คุณบิดามารดอนที่อุ้มอุ้มพรจนเติบใหญ่ ลูกขอไหว้ คุณครูขอให้ดลใจศิษย์ ขอให้มีความคิดด้วยเร็วไว ลูกจะฟันตีแทงอย่างไรให้มันคล่อง ไปเสมือนหนึ่งช่องน้ำไหล ลูกจะฟันตีแทงอย่างไรอย่าให้ติด ไปเสมือนหนึ่งริดป่าไม้ ถ้าพบข้าศึกศัตรู ขออย่าให้มันสู้ลูกได้ เอ อ นับเอ่ยนับเกต ขอ ไหวไทย เทเวศ ทุกที่อา สา อีกพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์องค์เทวา อีกบิดามารดาครูอาจารย์ ลูกจะรายรำ อาวุธ ไทยแผ่ไทย สาร เป็นเกียรติประวัติฝากไว้ ในตำนาน ให้ลูกหลาน รำลึก นึกพระคุณ บรรพชน ของเราแต่เก่า ก่อน เคยรานรอน สู่ตาย มาลายสูญ ให้วิชาการ อาวุธไทยใจเจือจุน เป็นพระคุณให้ ไทยคง ดำรง ไทย และขณะนี้ท่านกำลังได้ชมนะครับ ลูกไทย ผู้ที่สืบเลือดเนื้อเชื้อสายมาจากบรรพไทย กำลังสวมวิญญาณของบรรพบุรุษไทย แสดงศิลปะไทยให้ท่านได้ชมครับ จากโรงเรียน ธนบุรีวรเทพีวรารักษ์ แล้วก็ ท่านก็จะเห็น เราก็มี สำนักดาบของ สีสีครูดาบจากจังหวัดราชบุรีก็มาร่วมด้วยนะครับชุดสีแดงนี้ เอาละครับ เมื่อไหว้ครูเสร็จแล้วสัญญาณการต่อสู้ก็จะเริ่มขึ้นและเดี๋ยวท่านจะเห็นศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบไทยมวยไทยต่อมือ สายพ่อสายแม่อยู่ได้ด้วยคมดาบนี้เลยเดี๋ยวท่านจะได้เห็นนะครับ เอาละครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นใช้ไม้ตีแทนนะครับ ชุดไม้รำหรือชุดไหว้ครูเราก็จะเอาไปเปลี่ยนครับ ออกมาได้เลยครับพอเสร็จแล้วจับคู่ออกมาเลยครับ โชว์ในศิลปะเลย โชว์ในศิลปะเลยครับพร้อมกันหมดเลย และเดี๋ยวเราจะมี เราจะมี การโชว์ การไหว้ครูมวยไทยและก็แอโรบิกมวยไทยชิงชนะเลิศครับ เอาละครับดาบสองมือกับดาบโล่พร้อมกับไม้สั้น อีกส่วนหนึ่ง ขออภัยนะครับไอ้กลมๆนี่นะครับ ไอ้กลมๆในตามตำราเขาเรียกว่านะครับ นี่นะครับ แต่เราก็เรียกโล่โล่มันใจเย็น เห็นไม่เป็นโล่ไปแล้วนะครับ เอาละครับมีคนโล่จะมาแล้ว นี่นะครับ ไอ้นี่ละเขียนแท้ยาวๆนี่นะครับแต่สั้นกว่านี้แล้วก็เขาเรียกว่าโล่ เอาลากเข้ามาเออเอา นี่เห็นไหมครับนี่แหละครับคล่องได้หมดทั้งตัวทั้งนาวาอาวุธ สองหมัดสองศอกสองเข่าสองเท้าหนึ่งศีรษะ นะครับ แล้วก็ต่อมือมันเป็นอย่างนี้นะครับ ทั้งผู้หญิงผู้ชาย สามารถใช้ได้หมดนะครับ และก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมไทยเราจึงอยู่ได้และเอกราชชาติจึงเป็นอาเซียน ไม่มีศิลปะการต่อสู้แบบใดในโลกที่มีอยู่ในมวยไทยไม่มีครับ และก็เหลือน้อยเต็มทีนะครับ ศิลปะชนิดนี้เอา เราต้องโต้ครับ เครื่องยนต์ก็ใช่เห็นไหมครับ ยาว ดาบสองมือโล่เอ๋ รองไม้สั้น โน่ทวนเข้ามาเลยว่า แพ้เข้าโอ้โห ไม่ดาวเอาเออ ก็ให้สังเกตนะครับ พลาดลงไปเขาให้อภัยด้วยน้ำใจของนักกีฬาโอ้โห พลิกตาเดียวนะครับ ก็ ตอนนี้เรามาดูครับมาดูว่า หญิงไทยอยู่กับเจ้าเข้ากับเรือน ยามดึกเหนือเสือใต้เธอก็รักชีวิตใจไม่ได้แพ้ชายใดเช่นเดียวกัน แล้วก็ฝึกเก่งๆนะครับเรามีวีรบุรุษ เราก็มีวีรสตรี ท้าวสุรนารีพระนางเจ้าศรีสุริโยไทยท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ท้าวสุรนารีแล้วก็หญิงชายชาวบ้านบางระจัน ทั้งที่ปรากฏนามในประวัติศาสตร์และไม่ปรากฏนะครับเอาโอ้โหสี่ลุมสี่ลุมหนึ่งสี่ลุมหนึ่งนะครับด้วยอาวุธนานาชนิดอย่างนี้เขาเรียกว่า ต้องฝึกเอาไว้นะครับอยู่ในยุทธภูมิ ดาบทองก็มีไม่มีหูไม่มีตาต้องเอาตัวรอดให้ได้และก็หันไปทางไหนก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้จะเห็นว่าทหารหาของไทยสมัยก่อนนี่ก็สุดยอดฝีมือนะครับเพราะว่าอะไรต้องใช้ความกล้าหาญเข้าประจันบานรบกันซึ่งซึ่งหน้าเห็นไหมครับนี่แหละเอาต้องแพ้พายเอาตัวรอดให้ได้โอ้โหถ้าพอใจขอเสียงปรบมือครับเสียงปรบมือให้กับ ลูกหลานของเรานี่นะครับจิตใจนี่นะครับเห็นไหมครับนี่ไม่โอ้โหปราบมันต้องเอาตัวรอดให้ได้อย่างนี้นี่เอาเอาโอ้โหหมดแล้วเอาเหลือเอาเหลืออีก ทางเดียวหมดแล้วเออเอาลุกขึ้นมา เออเอามือเปล่ามือเปล่าเออโอ้โหเฮ้ยเอาโอ้โหไอ้หนูเก่งอย่างนี้หาแฟนได้เหรอโอ้โห เออเอา เอาเอาเอาเข้ามาเออเอาเออเอาเอาเฮ้ยเอาเอาเฮ้ยแม่เออเฮ้ยเอาโอ้โหโอ้โหนี่นี่นะนี่นะนี่เขาเรียกว่าสุดยอดฝีมือ นี่นะครับนี่นะครับทีมชนะเลิศมันอย่างนี้เออเออเอาเอาหัวเข้าไปเออเอาหัวโดนเออเอาเฮ้ยเฮ้ยเอาเออเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยไปจุดจุดจุดเออเออเออเฮ้ยโอ้โหนี่นี่แต่ละโลกมันชัดเจนอย่างนี้เออ เฮ้ย เอาละครับขอบคุณครับ
ไปนะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับให้กับชุดชนะเลิศครับ ต่อไปชมปัญญาวรคุณ